สวัสดีครับ วันนี้ NPC Entertainment นะครับผมเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องซามูไรพเนจร The Beginning นะครับผมนาทีนี้แฟนๆการ์ตูนซามูไรพเนจรก็ได้ปลดล็อกความคาใจแล้วนะว่าใครจะมารับบทภรรยาคนแรกของเคนชินนะครับในซามูไรพเนจรภาคล่าสุดครับที่จะเล่าเรื่องราวอันแสนปวดร้าวของมือพิฆาตบัตโตไซนะครับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้มือพิฆาตกลับใจวางดาบซามูไรแล้วมาใช้ดาบสลับคมแทนนะครับผม นี่เป็นภาพการพบกันครั้งแรกของเคนชิน และโทโมเอะนะครับในมังงะนะครับหญิงสาวที่จะเปลี่ยนชีวิตนักฆ่าของเขาไปตลอดกาลนะครับผม และไม่ผิดไปจากข่าวลือนะครับผมนักแสดงที่จะมารับบทโทโมเอะก็คือคาซูมิอาริมูระนะครับนักแสดงสาวสวย ที่เคยฝากผลงานในภาพยนตร์เรื่องเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นนะครับ มารับบทเป็น ยูกิชิโร่โทโมเอะนะครับใน ซามูไรพเนจร The Beginning นะครับ อ่ะเรามาดูประวัติของคาซูมิหน่อยนะครับคาซูมิเกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผม ที่เมืองอิตามิครับจังหวัดเฮียวโงะครับประเทศญี่ปุ่นครับ เธอเป็นนักแสดงสาวสวยที่ร้อนแรงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นครับในปี สองพันสิบสี่ นะครับจากการจัดอันดับของ Oricon Style นะครับ มีช่วงหนึ่งที่ ที่จอทีวีบนประเทศญี่ปุ่นครับ มีผลงานพรีเซนเตอร์สินค้าโฆษณาของเธอเยอะมากครับในช่วงปีแรกของปี สองพันสิบสี่ นะครับผม ผลงานที่แฟนๆพอจะคุ้นตาก็จะมี อามิจังครับสาวน้อยแห่งท้องทะเลครับช่อง ไทย พี บี เอส ของบ้านเรานะครับผม และหนังที่ทำให้ ผมรู้จักนะก็คือหนังเรื่อง I Am a Hero ครับในปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นมังงะ ที่ดัดแปลงมาเป็นหนังเหมือนกันนะครับผม และเรื่องที่ทำให้คนไทยหรือว่าตัวผมรู้จักแบบจริงๆจังๆก็คือเรื่อง เพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่นครับคาเฟ่ฟินิคูลิ ฟินิคูล่านะครับโอ้บทที่เธอเล่นเนี่ยน่ารักมากนะครับผม และก็ยังเคยให้เสียงพากย์เป็นเบียงก้าครับ ในแอนิเมชัน Dragon Quest Your Your Story นะครับ แล้วก็เธอก็ยังมีผลงาน photobook ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับแฟนๆหาดูได้ และเราก็จะได้เห็นเธอในบทบาทของโทโมเอะจังนะครับใน ซามูไรพเนจร The Beginning นะครับให้เราดูใน Netflix นะครับวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ พี ซี Entertainment ก็จบ คลิปไปเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ